สวัสดีครับ วันนี้ผมอยากจะพาคุณย้อนไปยังช่วงเวลาหนึ่งของประวัติศาสตร์ดนตรีโลก ยุคที่ชื่อของเอลวิส เพรสลีย์กำลังเริ่มดัง และกำลังเปลี่ยนชีวิตวัยรุ่นไปทั่วโลก รวมถึงผมเอง เด็กหนุ่มคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ริมถนนเจริญกรุงกรุงเทพ เมื่อราวปีพ.ศ. 2499 หรือปี 1956 นั่นเอง เรื่องราวที่จะเล่าต่อจากนี้อาจไม่ได้อยู่ในหนังสือเรียน อาจไม่ใช่เหตุการณ์ใหญ่โตอะไร แต่สำหรับผม มันคือคืนวันที่ทำให้โลกไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ผมชื่อสมชาย ตอนนั้นผมอายุ 18 ปี พ่อของผมเปิดร้านซ่อมจักรยานอยู่ใกล้วัดเก่าๆไม่ไกลจากบ้าน ส่วนแม่ก็ขายข้าวแกงอยู่ตรงหัวมุมถนน ข้าวแกงของแม่เป็นที่รู้จักในละแวกนั้น กลิ่นแกงกะหรี่ผสมกับเสียงช้อนเคาะหม้อ คือบรรยากาศประจำวันของผม บ้านเราไม่ได้มีของหรูหราหรืออะไรพิเศษ แต่มีสิ่งหนึ่งที่พวกเราทุกคนภูมิใจและรักมาก นั่นคือวิทยุหลอดไม้เครื่องใหญ่ที่ตั้งอยู่กลางบ้าน มันคือศูนย์กลางของครอบครัว ทุกเย็นพ่อจะเปิดฟังข่าวการเมือง แม่ก็ชอบละครวิทยุเสียงหวานๆตอนเตรียมกับข้าว ส่วนผมสำหรับผมวิทยุเครื่องนั้นไม่ใช่แค่กล่องไม้ แต่มันคือประตูสู่โลกอีกใบ โลกที่เต็มไปด้วยเสียงดนตรีที่ไม่เคยเจอมาก่อน เช้าวันนั้นผมตื่นขึ้นมาเหมือนเช้าทั่วไป กลิ่นกาน้ำที่เดือดอยู่บนเตาถ่าน ดังเสียงปุดๆอยู่หลังบ้าน เสียงแม่กำลังเคาะหม้อเตรียมข้าวแกงไว้สำหรับขายตรงหัวมุมซอย กลิ่นแกงเขียวหวานกับแกงกะหรี่ลอยมาตามลม จนผมต้องกลืนน้ำลายตั้งแต่ยังไม่ล้างหน้า พ่อก็นั่งอยู่หน้าร้านซ่อมจักรยาน ค่อยๆใช้ผ้าขี้ริ้วเช็ดโซ่จักรยานราเล่ของลูกค้า เสียงเหล็กกระแทกกันดังเอ็ดอาร์ตเป็นเสียงประจำเช้าในบ้านเรา ผมเดินไปช่วยแม่ยกถังน้ำ วางช้อนจานให้เข้าที่ ทุกอย่างยังคงเป็นชีวิตประจำวันธรรมดาธรรมดาของครอบครัวคนไทยบ้านไม้สองชั้นในย่านเก่าแห่งนี้ จนกระทั่ง เสียงหนึ่งก็ดังขึ้น ตรงกลางบ้านของเรา มีวิทยุหลอดไม้เครื่องใหญ่ตั้งอยู่บนโต๊ะไม้เตี้ยๆ วิทยุเครื่องนี้คือสมบัติที่พ่อภูมิใจที่สุด เราไม่มีตู้เย็น ไม่ได้มีทีวี แต่เรามีวิทยุ ทุกเช้าพ่อเปิดฟังข่าวการเมือง แม่ก็เปิดละครวิทยุเสียงหวานๆ ตอนเตรียมกับข้าว แต่เช้าวันนั้น สิ่งที่ดังออกมาจากวิทยุกลับไม่เหมือนเดิม ทันทีที่เข็มวิทยุหมุนเจอคลื่นหนึ่ง เสียงดนตรีก็พุ่งออกมา มันไม่ใช่เพลงลูกกรุง ไม่ใช่เพลงลูกทุ่งที่ผมเคยฟังตามงานวัด มันคือเสียงที่ดิบ รุนแรง แต่ก็แฝงความหวานลึกๆอยู่ในที เสียงที่ก้องออกมาคือเอลวิส เพรสลีย์กำลังร้อง Heartbreak Hotel กีตาร์อิเล็กทริกที่กรีดสายออกมาทำให้ห้องไม้ทั้งห้องเหมือนสั่นสะเทือน ผมยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นเหมือนถูกตรึง ทั้งๆที่ในมือยังถือถังน้ำอยู่ แม่ตะโกนมาจากหลังบ้านว่า สมชาย ไปช่วยแม่ยกหม้อหน่อยสิ แต่เสียงนั้นเบาลงทันทีเมื่อเทียบกับเสียงเพลงที่ดังก้องอยู่ในหัวผม พ่อหันมาพูดว่า เพลงอะไรของมันโวยวายเหมือนคนบ่น แต่ผมสังเกตเห็น เท้าของพ่อกำลังกระดิกตามจังหวะโดยไม่รู้ตัว ผมจำได้ว่าในห้องนั้น มีกลิ่นผสมกันหลายอย่าง กลิ่นน้ำมันจักรยานที่พ่อใช้ กลิ่นแกงของแม่ที่เพิ่งเปิดฝาหม้อ กลิ่นฝุ่นไม้จากพื้นบ้านเก่าๆ ทุกอย่างลอยรวมกันในอากาศ แต่มันเหมือนเลือนหายไปชั่วขณะเมื่อเพลงนั้นดังขึ้น ผมไม่เข้าใจความหมายของเนื้อร้องมากนัก เพราะภาษาอังกฤษของผมยังน้อย แต่ไม่จำเป็นต้องเข้าใจทุกคำก็รู้ได้ว่า เสียงนี้มันต่างออกไปจริงๆ เสียงของเอลวิสเหมือนกำลังเล่าเรื่องของวัยรุ่น ว่ามีความเศร้า ความโดดเดี่ยว แต่ก็มีพลังที่จะตะโกนออกมา เพลงมันพาผมออกจากตรอกซอยที่ผมอยู่ พาผมไปไกลกว่าตลาดเช้าหรือถนนเจริญกรุง มันพาให้ผมจินตนาการว่ามีเวที มีแสงไฟ มีโลกอีกใบที่กำลังเปิดรออยู่ เช้าวันนั้นสำหรับใครหลายคน มันอาจจะเป็นแค่เช้าธรรมดาธรรมดาของกรุงเทพ มีคนหาบเร่เดินขายขนมครก มีรถสามล้อถีบจอดรอผู้โดยสาร แต่สำหรับผม มันคือเช้าที่ทุกสิ่งเปลี่ยนไป เสียงจากวิทยุทำให้ผมรู้ว่า ชีวิตวัยรุ่นธรรมดาของผมกำลังจะมีอะไรใหม่ ๆ เข้ามา และทั้งวันนั้นจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ผมอยากจะเล่าให้คุณฟัง ว่าหนึ่งวันในชีวิตธรรมดาของผม จะกลายเป็นวันที่ผมจำไม่ลืมไปตลอดกาลได้อย่างไร หลังจากเช้าวันนั้นที่ผมได้ยินเสียงเอลวิสดังจากวิทยุ ผมก็ยังเฝ้าคิดถึงมันทั้งวัน แม้จะช่วยแม่ล้างถ้วย ช่วยพ่อยกจักรยาน ความรู้สึกเหมือนมีเสียงกีตาร์อิเล็กทริกดังอยู่ในหัวไม่หยุด จนพอบ่ายคล้อย ผมก็รีบออกไปหามานพเพื่อนสนิทที่โตมาด้วยกันตั้งแต่เด็ก มานพเป็นคนที่กล้าและทะเยอทะยานกว่าใครในซอย เขาชอบแต่งตัวเลียนแบบฝรั่งที่เห็นจากปกนิตยสาร ที่มีคนหิ้วมาขายตามร้านหนังสือแถวสีพระยา เสื้อเชิ้ตหวายพับแขน กางเกงสแล็กเอวสูง หวีผมเอนด้วยน้ำมันใส่ผมบริลเคิร์โลจนเงาวับ ทุกครั้งที่เขาก้าวออกจากบ้าน คนเฒ่าคนแก่ในซอยมักจะส่ายหัวบ่นว่าแต่งตัวกันเหมือนพวกต่างชาติ แต่สำหรับผมมันเท่มาก เหมือนตัวละครในหนังฝรั่ง วันนั้นผมเล่าให้มานพฟังว่า เช้าๆผมได้ยินเพลงใหม่ทางวิทยุ มันชื่อ Heartbreak Hotel เขาหันมายิ้มกว้างและพูดว่า ใช่แล้วนั่นแหละ เพลงของเอลวิส ฉันก็เพิ่งได้ยินที่ร้านตัดผมตรงหัวมุม เจ้าของร้านมีตู้เพลงเล็กๆด้วย เปิดทีเด็กแถวนั้นเต้นกันใหญ่เลย เราสองคนเดินไปที่ตลาด บรรยากาศบ่ายวันนั้นเต็มไปด้วยเสียงรถสามล้อถีบ เสียงเด็กๆเล่นหนังสติ๊กข้างทาง แผงขายน้ำแดงน้ำเขียวตั้งเรียงรายอยู่ริมถนน ระหว่างที่เดินผ่านร้านตัดเสื้อ ผมเห็นชุดกระโปรงสุ่มพองแบบฝรั่งแขวนอยู่ในตู้โชว์ แม่ค้าบอกว่ามีเด็กสาวจากสยามสแควร์มาสั่งตัดไว้สำหรับงานเต้นร้องฟังเพลงฝรั่งที่โรงเรียน ฟังแล้วผมกับมานพก็แอบหัวเราะ แต่ในใจก็อดตื่นเต้นไม่ได้ว่า วัฒนธรรมใหม่นี้กำลังคืบเข้ามาจริง ๆ เราสองคนนั่งพักที่ร้านกาแฟเล็กๆ เจ้าของร้านเป็นคนจีนอายุสูง เสิร์ฟกาแฟร้อนในแก้วกระเบื้องลายคราม ผมกับมานพก็นั่งจิบกาแฟราคาถูก แล้วมานพก็ก้มมากระซิบว่า สมชาย เอ็งรู้ไหม ถ้าเรามีวงดนตรีเองสักวัน เราจะได้ขึ้นเวทีเล่นเพลงแบบเอลวิสบ้าง ตอนนั้นผมหัวเราะขำ คิดว่าเป็นเพ้อฝัน แต่มองหน้ามานพแล้วก็เห็นประกายจริงจังในตาเขา เขาหยิบหวีซี่ถี่ออกมาจากกระเป๋าเสื้อ หวีผมตัวเองแล้วพูดต่อว่า วันหนึ่งพวกเราจะได้ไปเล่นงานใหญ่ ๆ ไม่ใช่แค่นั่งซ่อมจักรยานหรือขายแกง ผมไม่ได้ตอบอะไร แต่ในใจมันเหมือนถูกปลุกอะไรบางอย่างขึ้นมา เสียงเพลงของเอลวิสที่ผมได้ยินตอนเช้า กลายเป็นเชื้อเพลิง และคำพูดของมานพบ่ายวันนั้น ก็เหมือนลมที่พัดให้เพลงนั้นลุกแรงขึ้น บ่ายวันนั้นจบลงด้วยความรู้สึกแปลกใหม่ ไม่ใช่เพียงแต่แค่ชอบเพลง แต่เป็นครั้งแรกที่ผมเริ่มคิดว่า บางทีชีวิตของเราอาจมีอะไรที่ใหญ่กว่าซอยเล็กๆ แถวเจริญกรุงนี้ก็ได้ ตกเย็นวันนั้น หลังจากผมกับมานพนั่งคุยกันเรื่องดนตรีจนกาแฟหมดแก้ว เราสองคนก็เดินกลับเข้าซอย เห็นคนแถวบ้านเริ่มขนเสื่อ ขนเก้าอี้ออกจากบ้านกัน ผมก็ถึงได้รู้ว่า คืนนี้
คืนนี้มีหนังกลางแปลงที่ลานวัด หนังกลางแปลงเป็นสิ่งที่เด็กๆแถวบ้านรอคอยเสมอ
ทุกครั้งที่มีคนตั้งจอผ้าใบขาวขึ้นกลางลาน เสียงเครื่องฉายฟิล์มดังแทรกไปกับเสียงหรีดริ่งยามเย็น ผู้ใหญ่ก็ถือเสื่อมาปูนั่งคุยกัน กินหมาก พลางดื่มน้ำชา ส่วนพวกเราวัยรุ่นอย่างผมกับมานพก็ตื่นเต้น เพราะมันไม่ใช่แค่หนัง แต่มันคืองานพบปะ เสียงหัวเราะ เสียงคุยกันดังไปทั่ว คืนนั้นเองที่เรื่องมันต่างออกไป เพราะหนังที่ฉายเป็นภาพยนตร์ฝรั่งใหม่เอี่ยมที่เพิ่งเข้ามา คือ Jailhouse Rock ของ เอลวิส เพรสลีย์ ทันทีที่ภาพปรากฏบนจอ คนทั้งลานก็เงียบลง เสียงกีตาร์อิเล็กทริกดังขึ้นพร้อมจังหวะที่กระแทกใจ ผู้คนในลานวัดไทยๆของเรากลับเหมือนถูกดึงเข้าไปอยู่ในอเมริกา เด็กหนุ่มหลายคนลุกขึ้นเต้นตามท่าเอลวิส หญิงสาวก็กรี๊ดเบาๆ เสียงหัวเราะ เสียงปรบมือดังสนั่นไปทั่ว ผมนั่งอยู่ข้างๆมานพ เขาตาโตเหมือนเด็กที่เห็นความฝันอยู่ตรงหน้า สมชาย เอ็งดูสิเว้ย มันไม่ใช่แค่เพลงนะเว้ย มันคือการปลดปล่อย มันคือการได้เป็นตัวของตัวเอง เขาตะโกนแข่งกับเสียงดนตรี ผมมองไปรอบๆ เห็นเพื่อนๆในซอยที่เคยใส่กางเกงขาสั้นวิ่งเล่นริมคลอง บัดนี้กลับยืนเต้น หัวเราะกันอย่างมีความสุข ในมุมหนึ่งของลานวัด แม่ค้าขายข้าวโพดคั่วกำลังตักใส่ถุง กลิ่นหอมลอยมาตามลม เด็กๆยืนแถวหัวเราะคิกคัก ชายหนุ่มบางคนแอบเอาหวีซี่ถี่ออกมาหวีผมให้เงาเหมือนเอลวิส หญิงสาวใส่กระโปรงสุ่มที่กึ่งสั่งตัดจากร้านสีพระยาก็หมุนตัวเบาๆตามจังหวะ และผมรู้สึกว่าโลกที่เคยเล็กจนน่าเบื่อ ได้เปิดกว้างออกทันที ภาพบนจอหนังไม่ใช่แค่เอลวิสเต้น แต่เป็นสัญลักษณ์ของเสรีภาพ ความกล้า และความฝันที่คนหนุ่มสาวทั่วโลกต่างไขว่คว้า คืนนั้นผมไม่ได้ดูหนังอย่างเดียว แต่ผมได้เห็นเพื่อนๆรอบตัวเปลี่ยนไป ได้เห็นประกายตาของมานพที่เต็มไปด้วยความหวัง และได้รู้สึกถึงบางอย่างที่ผมไม่เคยเจอมาก่อน ความรู้สึกว่าชีวิตมันสามารถข้ามกำแพงของความคุ้นเคยได้จริงๆ
เมื่อหนังจบ เสียงคนยังคุยกันไม่หยุด เด็กหลายคนยังเต้นตามเพลงที่ได้ยิน เสียงหัวเราะดังไปถึงหน้าวัด มานพหันมาพูดกับผมมาเบาว่า สักวันสมชาย เราจะได้ขึ้นเวทีแบบนั้นบ้าง ผมไม่ตอบ แต่ในใจลึกๆ ผมรู้ว่า คืนนั้นคือค่ำคืนที่ความฝันเริ่มชัดเจนขึ้นกว่าที่เคย หลังหนังกลางแปลงจบ ผู้คนค่อยๆ เก็บเสื่อ เก็บเก้าอี้ เสียงหัวเราะยังดังอยู่ตามตรอกซอย มานพยังพูดไม่หยุดเกี่ยวกับเอลวิส เกี่ยวกับการมีวงดนตรีของเราในอนาคต เขาตื่นเต้นราวกับโลกทั้งใบเปิดกว้างรออยู่ตรงหน้า ผมกลับบ้านในความมืด ไฟตะเกียงน้ำมันตามหน้าบ้านแต่ละหลังส่องแสงสลัวสลัว ท้องฟ้ามืดสนิท มีเพียงแสงดาวที่กระพริบเหมือนกำลังฟังเรื่องราวของเราเช่นกัน พอถึงบ้าน เห็นพ่อยังนั่งอยู่หน้าร้าน ค่อยๆ ขัดโซ่จักรยานคันเก่าด้วยมือที่เต็มไปด้วยคราบน้ำมัน แม่เองก็กำลังเก็บหม้อแกงที่ขายไม่หมด ลมหายใจอุ่นๆของครอบครัว เหมือนยังห่อหุ้มบ้านไม้เล็กๆ หลังนี้ วิทยุหลอดไม้ยังเปิดเบาๆอยู่ เสียงนักร้องไทยดังคลอออกมา แทนที่เพลงของเอลวิส แต่ในหัวของผมยังได้ยินท่อนร้องและจังหวะกีตาร์จาก Jailhouse Rock ไม่หยุด ผมนั่งลงเงียบๆ มองไปรอบห้อง โต๊ะไม้ตัวเก่า หวีซี่ถี่ที่วางอยู่บนตู้เสื้อผ้า กระเป๋านักเรียนที่ยังมีสมุดขาดขาดวางกองอยู่ตรงมุมบ้าน สิ่งของเหล่านี้ดูธรรมดาเหมือนเดิม แต่หลังจากวันนี้มันเหมือนถูกแต่งแต้มด้วยความฝันและความหมายใหม่ คืนนั้นก่อนจะหลับตา ผมคิดถึงมานพ คิดถึงเสียงหัวเราะของเพื่อนๆที่ลานวัด คิดถึงพ่อแม่ที่แม้จะไม่ได้เข้าใจเสียงเพลงฝรั่ง แต่ก็ยังอยู่ตรงนี้เพื่อรองรับโลกเล็กๆของผม และผมรู้ว่า วันธรรมดาธรรมดาวันหนึ่ง ได้กลายเป็นวันที่ผมจะไม่มีวันลืม เพราะมันคือวันที่ผมได้ยินเสียงเอลวิสครั้งแรก และเป็นวันที่ผมได้เห็นว่า ชีวิตเราสามารถมีความฝันที่ใหญ่กว่าตรอกซอยเล็กๆ แถวเจริญกรุงได้จริง ๆ และทุกครั้งที่ได้ยินเพลงเก่าๆของเขาอีกครั้ง ไม่ว่าผ่านมากี่สิบปี มันก็พาผมกลับไปในวันนั้นเสมอ วันที่บ้านไม้เล็กๆ แห่งหนึ่งในกรุงเทพ ได้สั่นสะเทือนไปพร้อมกับโลกทั้งใบ